คณะอัญมณีศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีนะคะได้จัดงาน Buu Gems Thai Jewelry Award ครั้งที่หนึ่งที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีได้มีการจัดงาน Buu Gems Thai Jewelry Award ครั้งที่หนึ่งโดยมีดรสุรินทร์อินทยศคณบดีคณะอัญมณีศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดงานสำหรับการจัดโครงการการประกวด Gem Thai Jewelry Award ครั้งที่หนึ่งทางคณะอัญมณีศาสตร์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเปิดเวทีให้เยาวชนในระดับอุดมศึกษาที่มีความรู้ความสามารถด้านการออกแบบเครื่องประดับได้มีช่องทางการส่งผลงานของตนเองโดยภายในงานได้มีการมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่นายอาคีราแสงตะวันชื่อผลงานมัจฉาลอยไหมรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวนิภาวานปัญญาวงศ์ชื่อผลงานสารสัมพันธ์แห่งท้องทะเล เอ อี ซี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่นางสาวปรียาแสงรามชื่อผลงานเครื่องราชบรรณาการสารไมตรีการจัดงาน Gem Thai Jewelry Award ในครั้งนี้ก็เพื่อให้นิสิตนักศึกษาที่มีความสามารถด้านการออกแบบเครื่องประดับมีเวทีในการส่งผลงานเข้าประกวดในระดับชาติอีกทั้งยังเป็นช่องทางในการสนับสนุนอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ